ปิดหมักเพชรนั่นน่ะทั้งในจองเปียวหือปิดหมักเพชรจองเปียวหือ
กิโลห้าบาทเขา
วัดยาอามเออ
อ๋อ ก็ลืมตัว
ปิดหมักเพชรเมืองเคจองเปียวหือ
มาปิดหมักเพชรจำเฮาแลเฮาเป็นไต้ก็บิโลเก่งเออ
อืมว่าได้ด้วยล่ะมันติกติส่งบรรลานเฮา
เน่เฮาปิดหมักเพชรแน่เน่ ถ้ากาจอมบ้านปิดหมักเพชร
ปฏิส่งแมงล้านเฮาเอิ้นแน่ อยู่เมืองไทย เฮอร้านยิงโคลงเมืองเคว่าเปิ้นเฮ็ดโคลงโคเหมาในร้านยิง เปิ้นดีเฮ็ดโคลงนั่นน่ะ โคลง หมักเฟสในร้านนั่น